หมุนแบบสบายๆนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ฝนตกนะครับฝนตกหนักมาก แต่แผงอะมอฟัสของเราก็ยังผลิตไฟเห็นไหมครับ เนี่ยมีพัดลมนะครับ สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ ชุ่มฉ่ำนะวันนี้ฝนตกนะครับ ผมก็จะมาทดสอบประสิทธิภาพของแผงอะมอฟัสกับตัวคอนเวอร์เตอร์ให้ดูนะครับ วันนี้ทั้งฝนตกทั้งไฟดับนะครับ ดูมืด ดูแผงนะครับแผงอะมอฟัส ตอนนี้ยังตกอยู่เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตอนนี้คือฝนตก ไฟก็ดับนะครับ ตอนนี้ ประมาณช่วงนี้ บ่ายโมงนะครับบ่ายโมง เดี๋ยวให้ดูนะครับ บ่ายโมงนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็ไฟดับพอดีลูกทำการบ้านนะครับ ก็ มาให้ดู ตัวคอนเวอร์เตอร์ที่ผม ตัวเก่านะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่า มันจะมีการต่อแบบต่างหากนะครับ ต่ออีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ผมก็ต่อใส่สายแลนนะครับ ต่อพัดลม ต่อมาจากแผงนะครับ ต่อใส่สายแลนนะครับ แล้ว ผมก็โยงเข้ามานะครับ โยงเข้ามา ข้างใน ตอนนี้คือฝนตกหนักนะครับ ฝนตกหนักมาก แผงวางแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อสายเข้ามายังคอนเวอร์เตอร์นะครับ แล้วต่อสายจากคอนเวอร์เตอร์เป็นสายสีขาวนี้นะครับ เป็นสายแลนนะครับ เข้ามา ใส่ บวกลบของพัดลมนะครับ แล้วก็เปิดพัดลมไว้ให้ลูก ทำการบ้านนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นพัดลม เพื่อนๆเห็นอาจจะหมุนช้านะครับ แต่ที่จริงแล้วมันหมุนเร็วมาก ตอนนี้ผมเปิด A3 นะครับ 3 ได้เลย สบายๆนะครับ สำหรับใครที่จะใช้งานโดยตรงนะครับ ก็ทำแบบผมได้เลยสำหรับตัวคอนเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็แผงอะมอฟัสนะครับ เห็นประสิทธิภาพหรือยังครับว่าแผงอะมอฟัสของผมมัน ทั้งแผงอะมอฟัสและ คอนเวอร์เตอร์นะครับมันมีประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ